เสิร์ฟลูกนี้ สิงคโปร์ยังเปิดมาได้ดีนะ แล้วจังหวะลูกนี้ติดบล็อกครับโอ้โห เสิร์ฟลูกนี้เสกยกขึ้นมาตั้งมาให้กับภูมิลูกนี้ โอ้เรียบร้อยเลยครับ เป็นแต้มของไทย ลูกนี้เสิร์ฟไปลูกนี้อ้าวแล้วโอ้โหแล้วเสิร์ฟดีด้วยฮะเป็นแต้มของไทยฮะ แล้วจังหวะซันแบ็กลูกนี้ทำได้ดีครับเป็นแต้มของสิงคโปร์ เสิร์ฟมาลูกนี้ภูมิเปิดเข่าได้ดีเสกจ่ายเอาเสกเล่นเองครับลูกนี้โอ้และทำได้ดีครับเป็นแต้มของไทยครับเสิร์ฟกันคนละหนึ่งครั้ง เสิร์ฟจ่ายมาลูกนี้น้องภูมิจ๋าโอ้ยแต่หยอดครับโอ้ยังเก็บมาได้เยอะตั้งใหม่ฮะเสกยกขึ้นเองกินเองลูกนี้โอ้โหแล้วออกครับ เสียดาย แต้ม เสิร์ฟลูกนี้โอ้แล้วยังเปิดได้ดีสิงคโปร์ จังหวะลูกนี้แต่หยอดนะ